สามสองหนึ่งอ่ะเรียง
อ่ะแล้ว
ใช่เหรอ
มั้ง เดี๋ยวมาดูก่อน เอออ่ะแล้ว เอาล่ะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอเคมา
Channel Fzx Gamer นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น จี ที เอ San Online บนมือถือและบนคอมนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Hangar of Light นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเรามากับแขกรับเชิญที่ไม่ได้รับเชิญนะครับมันมาเองใช่ไหม
ใช่ใช่มาเอง
ไม่หรอกผมรับเชิญมาก็คือผมจะมาทดสอบระบบอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับคือคลิปนี้ก็เป็น part ที่สองนะครับที่ผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเนี่ยคิดว่าการเป็นเด็กใหม่นี่เราควรทำอะไรต่อคือครูสอนคลิปแรกอะครูสอนไปแบบว่าเออให้ดูว่าเราควรทำงานอะไรอะไรเงี้ย คลิปนี้ควรทำไงดีวะ
เหรอ โอเคงั้นขึ้นรถมาก่อน มา
โอเคก็จริงๆอย่างแรกเนี่ยเวลาเราขึ้นรถมันก็จะเตือนใช่ไหมด้านบนว่าเราไม่มีแบบขี่ใช่ไหมล่ะ ขึ้นดูดินี่เห็นไหม
ใช่เราไม่มีอะไรขี่
มันเตือนอยู่ด้านบนนะครับว่าเราไม่มีแบบขี่แล้วก็ทับ จี พี เอส เลยนะครับ จี พี เอส นะครับใครที่ไม่รู้ก็เนี่ยครับดูได้นะครับแล้วก็ไปที่สถานที่ต่างๆนะครับ มันก็จะมีเอ่อเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ สอบใบขับขี่นะครับอันที่ห้าสิบเก้าเนี่ยกดไปนะครับเดี๋ยว เราก็จะไปกันเลยนะครับเออแล้วก็ในเซิร์ฟนะครับสำหรับบน map นะเห็นไหมเวลาเรากด จี พี เอส นะมันจะมี นำทางด้วยนี่
เฟี้ยวมาก
ใช่มันเฟี้ยวมากมันเป็นเหมือน จี ที เอ วี เลยท่านผู้ชมดูนี่สีม่วงๆนะครับ
แล้วตอนไหนฝนจะหยุดตกวะเนี่ย
เออมันรู้สึกมีระบบแบบป่วยด้วยใช่ไหม
มีมีอาจจะเป็นแบบโควิดเออเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยหยุดละ
โอเคฝนหยุดละเราก็ไปทำใบขับขี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ทำเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนอันนี้ด้วยนะครับโทรศัพท์นะครับแอดมินบอกว่าให้ลองมารีวิวโทรศัพท์ด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปทำอันนี้นะครับ
โอเค โอเค
ไปสอนเล่นใช้โทรศัพท์เดี๋ยวผมขอทำใบขับขี่ก่อนนะครับ เรากดปุ่ม N ตรงนี้นะครับ
เห็นละ
ต้องสอนละเอียดหน่อยนี่กดปุ่ม N ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเลือกรถมาสักคันหนึ่งนะครับ
ใช่
เอาที่เราถูกใจนะครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนทุกคันแหละ <laughs> โอเคไปคันนี้แล้วกัน อ่าแล้วก็ขึ้นมา
โอเค
ปึ๊บ นี่มันก็จะขึ้นเป็นอันนี้มานะครับกดปุ่ม N ก่อนนะสตาร์ทรถแล้วก็ไปเลย มันจะให้เวลาเราประมาณ
ไปรีบไปเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อน
ใช่มันให้เวลาเราประมาณแปดสิบวินะครับทุกคน
แปดสิบแปดสิบ
ไป
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ทำไมขับรถเก่งจังวะเพื่อน
ทักทายการขับรถแย่มาก ไม่ไหวเลยเพื่อนเนี่ย
มันจะมีเป็นจุดแดงๆนะครับบนแมปเราก็เนี่ยไปเลยครับ นะพยายามอย่าขี่ชนนะ ชนไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ
เอ้าฝนยังตกอยู่นี่หว่าถนนลื่นด้วยนะ
โคตรลื่นเลยนะครับ แนะนำนะดูสถานการณ์ <laughs> ดีๆนะครับเพราะว่าตอนถนนลื่นเนี่ยแม่งขับยากจัดอ่ะมันจะดิฟนะครับทุกคน ชนเรียบร้อย
นั่นละชนไปแล้วเรียบร้อยเสาไฟฟ้า
โอ้โหดิฟทีแม่งหลุดโค้งตลอด พยายามมาดิฟนะพยายามเบรกเบรกเอาไว้ จริงๆมันก็ไม่ได้ขับยากใช่ไหมเราระดับเซียนแล้วใช่ไหม
เรามันเสียนแล้วแต่รถแต่ถนนมันไม่เอื้ออำนวยไง
<laughs> คือแม่งกูขับขึ้นฟุตบาทตลอดเลยเนี่ย
ฝนตกเฉยเลย
ไม่ไหวละ
คิดถึงฟุตบาทเนี่ย
เออ
มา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  วันนี้ถึงแล้วนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ขับเลยเหรอ
เฮ้ยเหลือสิบวิแล้วรีบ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 
ขับเลยได้ไง
เหลือสิบวิแล้วเฮ้ยทันไหมนี่
ไม่ ไม่น่า
เฮ้ยสิบวิท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อย
เร็ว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 เหลือเก้า แปดอย่าชนอะไรนะอย่าชนอะไรนะ
อาจจะไม่ทัน อ้าวเรียบร้อยกูชน
อ๊อฟ อ่าเรียบร้อยเพื่อน
รอบแรกไม่ได้วะกูแย่แล้วเว้ยโอ้เทคสองคิดว่าจะผ่านไหมตอนนี้เหลือสิบวิละเฮ้ยวัยรุ่นโอ้โหวัยรุ่นขับอย่างงี้
อุ๊ย ต้องผ่านแล้ว มึงชนโคตรพ่อโคตรแม่ชนเลย
ดูดิชนกับวัยรุ่นเฮ้ยสามวิสอง หนึ่ง โอ้เรียบร้อยไม่ผ่านต้องสอบไปอีกแล้ว
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
เฉย ขึ้นมา นี้เรา
ขึ้นไปแล้วผมแล้วไปเลยไปเลย
ให้เพื่อนมาให้กำลังใจด้วยไปเรานี่คือรอบที่สามแล้ว
ใช่สู้
ใช่
ๆเออสู้ๆนะค่อยๆตอนนี้ถนนปกติแล้วขับ
โอเค
สบาย
เฮ้ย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 
ใช่เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> ขับเลนขวาก็ขวาจริงๆแล้ว
เฮ้ย Mountain นี่มันคุ้นๆว่ะ เคยดื่มไหม
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไร
ไอ้น้ำอะไร Mountain นะ
เอา Mountain Dew อ่ะ
เออ Mountain Dew นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำยุคอะไรนะโคตร <laughs> ตำนานเลยน้ำนั่นน่ะ
เออใช่ไหม เจ็ดสิบเก้า ใช่ โคตรเก่า
ขวดเขียวๆใช่ปะ
เฮ้ยแต่มันยังขายอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันต้องมันยังขายอยู่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันยังขายอยู่นะแต่ว่ามันเป็นสีแบบหนึ่งไอ้ขวดเขียวๆมันเป็นน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ไม่น่าจะใช่ Mountain หรอกขวด
มาละ บอกเลยรอบเนี้ยได้อยู่ละเหลือสิบวิโอ้คือชิวอะครับดูจอดรออืม
เฮ้ย นี่ฮะ ใช่
ไง
เดี๋ยวก็หมดเวลา
<laughs> โอเค
<laughs> อย่าหาทำ
เรียบร้อยเราก็ได้
ป่ะ
อ่าใบขับขี่สิบสี่วันนะครับอ่านดูดีๆนะสิบสี่วันพอครบรอบสิบสี่วันเราก็ต้องมา มาอะไร
หืมครบรอบสี่วันก็ต้องมาสอบใหม่อีกรอบนึงไง
ใช่แล้วเราจะกลับยังไงรถเราอยู่ไหน
อ๋อตอนนี้เราต้องวิ่งไปก่อนนะวิ่งไปก่อนมาวิ่งก่อน วิ่ง
เอารถจากไหนวะเนี่ย
โรงพยาบาลไงเมื่อกี้ วิ่งเข้าไปเฮ้ยอันนี้เขาสอบอีกรอบนึงอะ
สวย แล้วก็นะเดี๋ยวจะไปเซเว่นนะครับเดี๋ยวไปดูของ ซื้อของขายกันบ้างนะครับ <laughs> ที่เซเว่นนะครับนี่ จี พี เอส แล้วก็สถานที่นะแล้วไปเซเว่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูของนะครับในเซเว่นนะก็สำหรับมือใหม่ก็เนี่ยครับเซเว่นก็จะอยู่ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่หลักๆเนี่ยแอดมินบอกว่าให้ผมมารีวิวโทรศัพท์นะครับแล้วก็ผมพามากับเพื่อนกันเดี๋ยวให้โทรกันดูนะครับว่ามันจะเฟี้ยวกันขนาดไหนกันเชียววะนะโทรศัพท์ในเซิร์ฟนี้
ใช่ ใช่ ถึงละเฮ้ยใครไม่จอดวิบากแถวเนี้ยเราต้องจอดแบบสุภาพบุรุษ
เฮ้ย โลเพ
เอ้ย
ไม่จริง
นี่
แล้วมึงคิดมึงคิดยังไงกับร้านนี้ที่มันใส่เลขงั้นวะ
โลพี มันใส่เลขอะ อย่างเงี้ย มา
มาครับร้านนะกดต่อยไปเลยครับเข้าร้านนะนี่แล้วเราก็มากดปุ่ม N นะครับอ่าคือมันจะมีซื้อของกับขายของนะเราก็กดซื้อของไปนะครับนี่เห็นไหมโทรศัพท์ห้าพัน
ซื้อโทรศัพท์แล้วเลย
เราก็ซื้อไปเลยปึ๊บนี่อ้าวเอ้ยทำไมกูเสียกูกูได้แค่ร้อยเก้าเก้าอะ ไอ้กูคือกูกูเสียตังค์แค่ร้อยเก้าเก้าอะเมื่อกี้มึงลองซื้อดูดิโทรศัพท์ ซื้อยัง
เออว่ะ
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยมันขึ้นว่าห้าพัน <laughs> เออว่ะขึ้นห้าพันแต่แต่นิดเดียว
มันน่าจะบั๊กกับไอ้นี่หรือเปล่ามันมันน่าจะบั๊กกับนาฬิกาเปล่าวะเพราะว่านาฬิกาอยู่ใกล้ๆนะแต่มันร้อยเก้าเก้านาฬิกาแต่กูซื้อโทรศัพท์นะเมื่อกี้แต่มันหักไปแค่ร้อยเก้าเก้าคิดว่าไงวะ
ใช่ ไอมีครับ อย่าอย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะอ่า
โอเค อ่า เราก็กดปุ่ม H ดูนี่นี่ดูปุ่ม
<laughs> เรียบร้อยเลย
H นี่เขาอัพมาใหม่ดูดิ ไง
อ๋อไหน
เฟี้ยวป่ะ
ผมเพชร
อ่า
เฮ้ย
เป็นไง
ดีขึ้นเยอะเลย
แล้วมันโทรยังไงวะ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ อ๋อ มันต้องทับ phone หรือเปล่า
ตัวไอทับโฟน
ก็คือโทรศัพท์ต้องทับ phone นะครับ
นี่
ก็
กินตามนี้ก็ได้ไม่ก็ทับ
ทับ P
พี เอช อ่ะมันจะขึ้นเหมือนกันนะ
H อ๋อ P H เฉยๆใช่ไหม
ใช่ขึ้นเหมือนกันขึ้นเหมือนกันขึ้นเหมือนกัน
อ่า ทับ P H นะครับท่านผู้ชมนะ
พี เอช ใช่
เออ P H บางคนนี่ไปพอนับแหละกูรู้ นี่ เห็นไหม มันก็จะมีเวลาบอกด้วยนี่ เห็นไหม เวลาที่ตรงเปล่า ดูก่อน เฮ้ย ตรงด้วยท่านผู้ชม แล้วก็วันที่อะไรก็ตรงนะครับ แล้วก็มีแบบไอ้ตำรวจนี่คือยังไงวะ เรียกตำรวจเหรอ
อ่า
อ๋อ
ใช่เขาเรียกตำรวจเรียกหมอเรียกช่างแล้วก็แท็กซี่
เฮ้ย เอาวะ
ใช่ใช่
เราสามารถแบบว่าเรียกตำรวจเรียกหมอเรียกอะไรได้นะครับ เรียกช่างได้ด้วย แท็กซี่ได้ด้วย แล้วก็ call นะครับผม ก็คือโทรนั่นเองนะ แล้วก็ contact นี่ก็คือเดี๋ยวจะเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ได้นะฮะ
ใช่ใส่ไอดีอย่างเช่นอันนี้ไอดีสี่สามใช่ไหมปั๊บเรียบร้อยบันทึกมือมือถือสำเร็จเดี๋ยวเรามาดูกัน
เฮ้ยมันไม่ต้องเพิ่มเบอร์แบบแบบใส่เลขเหรอ
ไม่แค่ใส่ไอดีเฉย
อ๋อ คิดว่าต้องใส่เลขลองดูนะ
อืม
เองอ่า
ใช่
มึง ไอ ดี เจ็ดใช่ไหม เดี๋ยวลองดู ลองดู contact นะ หรือว่าเพิ่มเบอร์นั่นเองนะ เพิ่มผู้ติดต่อ อ๋อ คือใส่แค่ ไอ ดี ไปท่านผู้ชม คือมันสามารถโทรได้เลย นี่ดูนะ ใส่ ไอ ดี เจ็ด ไป ปึ๊บ นี่ บันทึกเบอร์สำเร็จนะ แล้วเราก็กด
เนี่ยคุณมีเบอร์เนี่ย
พีเอชขึ้นมาอีกรอบ อ่ะ มันโทรยังไง อ๋อ รายชื่อ อ่ะ
ใช่รายชื่อ
ทำไมไม่มีรายชื่อวะ
ให้ลองโทรไหมทั้งนั้นเดี๋ยวรับนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโทรมาก็ได้ เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมโทรมาดีกว่านะครับ
โอเค
เดี๋ยวกูจะไปไกลๆนะเดี๋ยวเราเราจะเป็นฝ่ายรับก่อนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายรุกให้เขานะ ไม่ใช่
ครับเอ้ยบาร์ละ
โอเคเดี๋ยวมึงมึงโทรมา
มาครับเราจะมาโทรหานะอ้าวอ๋อลืมไปต้องเติมเงินมือถือ
อ้าว ใช่เหรอ
<laughs> ยังไม่ได้เติมเงินเงินเลย
เอาต้องเติมเงินด้วยเหรอ
เติมขั้นต่ำห้าสิบอ่ะ
อ๋อ
ใช่
เออว่ะ ไม่ได้คิดเลยว่ะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้เหมือนจะมีไอ้บัตรเติมเงินใช่ไหม ดูสิ
ใช่ใช่
โอ้ได้ยังไงกันนะผู้ชม ลืมเติม
ลืมแล้ว
เออ ซื้อของก่อน นี่ บัตร นี่เติมเงินออนไลน์นี่เห็นไหม เติมไปเงินออนไลน์
เนี่ย
อ๋อ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ด้วย กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เบอร์กูอะไรเนี่ย แต่นั่นเราต้องเช็คโดย
อันนี้เบอร์มึงเพื่อนนี่เบอร์มึงเพื่อน
ไหน
นี่
โอเค โอเค เดี๋ยวเราเติมเบอร์ก่อนนะ เฮ้ย มันเติมให้เพื่อนได้ด้วยเนี่ย ถ้าแสดงว่ามันให้ใส่เบอร์อย่างเงี้ย เอาว่ะ เบอร์ผมก็แปดเจ็ดสี่สามใช่ไหม สี่สามหกสาม ปึ๊บ ทำรายการเติมได้ครั้งละ หนึ่งถึงห้าพัน บาท เฮ้ย เติมไปเลย หนึ่งพัน ไปเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ ไหนมึงเติมยัง
อันนี้เบอร์อันนี้เบอร์คุณนะเพื่อน
โอเค เฮ้ย เอาวะท่านผู้ชมมีเสียงด้วยเห็นไหมได้ยินไหมอ่า มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวรับสายก่อนปึ๊บ
อ่าเราลองปิดไหมฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ครับ
เฮ้ยได้ยินไหมได้ยินใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงใน Discord กันดีกว่า เดี๋ยวผมปิดเสียงใน Discord ก่อนนะท่านผู้ชม
อ่าใช่เดี๋ยวปิดเสียงนี้ก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินเนี่ยเสียงชัดแจ๋วเลย
เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย จริงดิ
เฮ้ยจริงจริงเสียงชัดแจ๋วเลย
โอเค ถัดมานะครับ ก็แอดมินได้ทำการแก้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องโทรศัพท์นะ ผมบอกแอดมินให้แก้เรียบร้อยแล้วก็คืออ่าทับ พี เอช นะครับ เหมือนเดิมนี่ โทรศัพท์ก็ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ ก็ให้เรานะครับอ่ากดไปที่ Contact เหมือนเดิมนะครับ ดูนะมันสามารถเพิ่มผู้ติดต่อได้แล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็ใส่ผู้เล่นเลยนะครับ ไอ ดี ผู้เล่น สมมติผมจะใส่เป็นสุ่มดีกว่านะครับ แล้วก็พิมพ์สุ่มไปนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร สามสิบสอง บันทึกสำเร็จนะครับ อ่ะ ลองโทรดูนะ ไปดูรายชื่อนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ใครเนี่ย ไคโด ฮอกไคโด โทรเรียบร้อย รอรับสายนะครับผม อ่า รับเรียบร้อย ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ได้ยิน
ได้ยินครับ ใครครับเนี่ย
อ๋อ พี่ได้สั่งพิซซ่าไหมครับ
ใครนะครับ
อ่า ผมเป็นพนักงานพิซซ่าครับ คือ อ่า ไม่ทราบว่าคุณให้เบอร์มาไม่ใช่เหรอครับ แล้วพี่อยู่ไหนครับเนี่ย ผมจะไปส่งพิซซ่า
ไม่ใช่ผมครับ ผมไม่ได้สั่ง
อ๋อ ไม่ได้สั่งหรอครับ อ่า พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ในเกมหรือว่า โอซี
อ่า ไอ ไอ ไอซีเลยครับ ในเกมครับ
ใครดูครับ
อ๋อ พี่ไคโดนะครับ โอเคครับ สงสัยผมจะโทรผิดคนแล้วครับพี่ ขอโทษครับ ขอขอโทษที่รบกวนแล้วผม
ครับครับ
โอเคครับ อ่า วางสายไปก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะ ต้องขอบคุณ แม็กซิม นะครับผมที่มาช่วยร่วมทำคลิปในคลิปนี้จริงๆแล้วไม่มีสาระอะไรหรอกนะครับ ก็มึงว่ามีสาระไหมคลิปนี้กูว่ามีนะ สาระเยอะเยอะจัดอะเออ
มีมีสาระเยอะ
โคตรเยอะ มาสอนสอนขี่รถด้วยนะ สอนทำใบขับขี่
ใช่สอนขี่รถ
นี่ แล้วก็
สาม
สอนใช้โทรศัพท์สำหรับใครที่แบบอยากจะติดต่อเพื่อน
อืม
นะ โอ้โห
ใช่
สุดยอดมากนะครับโอเค
แต่ว่ามึงแต่ว่ามึงทำไปขับขี่สี่รอบเลยนะ
<laughs> เสียเวลานิดนึงนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครอยากติดตามตอนต่อไปก็ฝากกดไลค์ให้กับ แม็กซิม ด้วยนะครับ นะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้
ครับผม
คลิปนี้ยังไง
คลิปนี้ก็ก็เป็นงั้นแหละก็บ๊ายบายครับ
โอเคครับ
<laughs>
บายครับ